แฉ เครือข่ายฟอกเงินเว็บพนัน imi55 เชื่อมโยงรีสอร์ทหรูบนเกาะหลีเป๊ะ มีข้อมูลจากแหล่งข่าววงในแจ้งว่า นายชาย เจ้าของอาคีร่ารีสอร์ทบนเกาะหลีเป๊ะ ไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวธรรมดา แต่เป็นผู้บงการเครือข่ายเว็บพนัน imi55 ที่มีการฟอกเงินผ่านหลากหลายช่องทาง ทั้งในภาคใต้และเกาะท่องเที่ยวชื่อดัง ธุรกิจฉากหน้าที่ใช้ฟอกเงิน ได้แก่ ร้านวัสดุก่อสร้าง จุฬารัช ย่านหาดใหญ่ รีสอร์ทหรู อาคีร่า บนเกาะหลีเป๊ะ เบื้องหลังเว็บพนัน imi55 นายราเชน มุณีรุ่งโรจน์ ชาวอำเภอเทพา เจ้าหน้าที่ดูแลระบบเว็บทั้งหมด นางปอ และผู้ควบคุมทีมแอดมิน และมีการสั่งให้แอดมินทำงานจากบ้าน เพื่อหลบเลี่ยงการบุกจับของตำรวจ จุดน่าสงสัยคือ นายชาย บุคคลลึกลับ ที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าในพื้นที่ นายราเชน ที่ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่กลับบริจาคเงิน มอบทุนการศึกษาให้ชุมชนได้อย่างสม่ำเสมอ คำถามคือ เงินเหล่านี้มาจากไหน นี่อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของขบวนการฟอกเงินขนาดใหญ่ ที่เชื่อมโยงระหว่างเว็บพนัน ธุรกิจการเมือง และกลุ่มทุนใต้โต๊ะ